นี่นะคะ apple เหลืองอร่อยมากเลยโอ้นี่มะม่วงดีๆนี่เอง เหมือนมะม่วงเปรี้ยวจิ้มพริกเกลือเลยแหละนี่ลูกขนาดนี้ เวลาเรากัดมะม่วงใช่ไหมคะเนื้อมันจะแน่น อันนี้เนื้อมันจะฟูกว่า เจอต้นแรกแล้วค่ะตรงนี้แอปเปิลเหลืองนะคะถ่ายออกมามองไม่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้เป็นแอปเปิลสีทองหรือแอปเปิลเหลืองนะคะโอ้โหรอยคนมาเก็บค่ะนี่ร่วงเต็มดินเลย เสียดายจังเราไม่ได้มาก่อนหน้านี้เนาะ ข้างบนเนี่ยต้องเอาไม้มาสอยค่ะอุ้ยตรงนี้กิ่งนี้ เนี่ยค่ะ อุ้ยอ๋อล่างๆมีอยู่มีกี่ลูกค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเก็บดูเนาะเฮ้ยเด็กน้อยเด็กน้อยปั่นจักรยาน เรียบมอง เนี่ยค่ะ นี่นะคะแอปเปิลเหลืองอร่อยมากเลยโอ้นี่แก่เราออกสีเหลืองเลยนะคะมันจะหวานกว่าแอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงนะคะ อุ๊บอุ๊บ นี่ นี่นะคะนี่นี่นะคะเขาไปเข็นลูกเดินเล่นคนก็นี่ก็ชอบเดินเล่นค่ะ เดินเล่นออกกำลังกายนี่นะคะร่วงเต็มเลย ดูโอ้ยเสียดายเนาะ เสียดายด้วยค่ะเนี่ยร่วงเต็มพื้นเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ย ร่วงเยอะร่วงเยอะ เหลือแต่ข้างบนเลยค่ะ ข้างล่างไม่ค่อยมีแล้วโอ้ยสีน่ากินมากเลยค่ะเขาบอก เหลือง มันอยู่สูงค่ะได้แค่ห้าลูกเองเนาะลองไปดูต้นอื่นอีกเนาะ นาร่อนนี่ผลไม้เยอะนะคะมันทยอยออก ตอนแรกเลยก็จะเป็นสตรอเบอรี่จ้ะสตรอเบอรี่หมดแล้วก็ จะมาเป็นพรุนเป็นแพร เป็นอ่าบลูเบอร์รี่แล้วตอนนี้เป็นแบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่กับ apple จ้าช่วงนี้แล้วก็องุ่น อ่าป่านมาเจออีกต้นหนึ่งจ้าแต่ว่า แต่ว่าไม่ใช่แอปเปิลเหลืองนะคะเป็นอาจจะเป็นแอปเปิลแดงเนี่ย แต่เขามาตัดกิ่งจ้ะมันก็เลย มันก็เลยไม่ตกมันเออกิ่งมันอุ้ยกิ่งมันยื่นไปฝั่งนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวจอดดูหน่อยนะคะ โอ้น่าจะเหลืองค่ะคือทำไมต้องเลือกเพราะว่าแอปเปิลแอปเปิลเขียวกับแอปเปิลแดงอะพอตอนที่มันเป็นเป็นน้อยๆเนาะมันมันจะฝาด แต่แอปเปิลเหลืองมันจะอร่อยมันจะไม่ค่อยฝาด นี่ มันเหมือนมะม่วงตอนที่มันน้อยๆมันไม่ฝาดเนี่ยเนี่ยตอนนี้มันน้อยๆอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย ตอนที่มันน้อยๆเนี่ยจ้ะ มันไม่ฝาดโอ้ยแอปเปิลเหลืองเด้อจ้านี่เก็บเก็บเก็บ อ๋อดีนะ นี่ ถ้าเป็นแอปเปิลเขียวนะหน่อยๆลูกหน่อยๆอย่างเงี้ยที่มันยังไม่แก่มันจะฝาดกินแล้วมันจะฝาดแอปเปิลแดงเหมือนกันไม่ปีนี้แอปเปิลไม่ค่อยดกนะคะนี่ แค่นี้ก็พอจ้านี่ นี่ นี่สีเหลืองจ้านี่เริ่มเริ่มเริ่มจะแก่ นี่ทั้งนู้นเป็นคอกม้าเขาจ้านะกิ่งมันยื่นไปทางนู้นนี่พอริมถนนเขาตัด เขาตัดกิ่ง โอ้นี่ข้างบนนี่เนี่ย โอ้เดี๋ยวไปเอาถุงก่อน นี่จ้าลูกน้อยๆแต่กินได้แล้วนะจ้าลูกน้อยๆอย่างเงี้ย เนี่ยกำลังเป็นแบบว่ามะม่วงเลยโอ้ย ตอนมาใหม่ๆเลยจ้ะ โอ้ยอยากกินมะม่วงเนาะ อยากมากมะม่วงเปรี้ยวๆทำน้ำปลาหวาน พอมารู้จักแอปเปิลเหลืองโอ้โหมัน มันเหมือนเลยทำน้ำ ทำน้ำจิ้ม ถ้าแก่มากๆมันจะเหลืองอย่างนี้เลย นะตอนไม้ใหม่ๆอยากกินมะม่วงแก้วโอ้ยอยากกินมะม่วงจิ้มน้ำปลาหวานเด้อ อยากอยากเปรี้ยวๆอะไรเงี้ย นี่เลยทดแทนกันได้ในแอปเปิลเลยแกแอปเปิลเหลือง นี่จ้าเก็บไป เผื่อไปกินโรงเรียนด้วยจ้า เผื่อเพื่อน ไปโรงเรียนด้วยนี่ อืม อืม ลูกน้อยลูกนิดแก่เราเด้อนี่ นี่อันนี้เชือกคอกหมาเขานี่เดี๋ยวไฟช็อตเด้เนี่ย อืม นู่นลูกอยู่ข้างบนเนอะ โอ้ทำไมจะเอาถึง นั่นนะคะ อืม อุ้ย ได้กระเป๋าใหญ่นึงแล้วจ้าเดี๋ยวพอแล้วแหละ แล้วไปกินโรงเรียนด้วยตำกินด้วยทำพริกเกลือกินด้วย นี่จ้า ไปกลับดีกว่า ไม่ค่อยดกเลยจ้านี่แต่ข้างในยังเหลืออยู่นะจ้าแต่ว่าเวลาถ่ายรูปออกมาไม่ค่อยเห็นหรอก อุ้ย ตรงนั้นก็ต้นหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดินไปดู ตรงนั้นจ้ะนั่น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 ก็ apple เดี๋ยวเดินไปดูก่อนว่าใช่แอปเปิลเหลืองไหมตรงนี้ก็ต้นหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นอีกต้นหนึ่ง โอ้ยอันนี้ก็แอปเปิลเหลืองด้วยค่ะนี่ แต่ต้นข้างหน้านู่นแอปเปิลแดง อันนี้ต้นนี้ก็แอปเปิลเหลืองนี่ แต่อยู่ข้างบนด้วย อ๋อ นี่นี่ลูกขนาดนี้กำลังเปรี้ยวดีด้วยจ้าเนี่ยทำน้ำจิ้มกินโอ้ ยอร่อยเลยแหละมะม่วง มะม่วงดีๆนี่เองเหมือนมะม่วงเปรี้ยวจิ้มพริกเกลือเลยแหละนี่ลูกขนาดนี้ โอ้โหเก็บไปเต็มกระเป๋าแล้วตอนนี้ เต็มเป๋าเลย นี่จ้านี่ กำลังเปรี้ยวดีเลยนี่ นี่ก็แอปเปิลเหลือง นะ โอ้ เนี่ย ร่วงเต็มเลย เสียดายจังเลยจ้าเนี่ย นี่นะคะ ไม่รู้เนาะมันอยู่เมืองไทยไม่เคยกินเด้อจ้าแอปเปิลเหลืองเนี่ยเพิ่งเคยมากินอยู่นี่เอาร่วง เพิ่งเคยมากินอยู่นี่แหละ นี่เก๋แล้วนี่เหลืองเหลืองแล้วนี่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  เออ แอปเปิลเยอะมากเลยจ้าคือหลายบ้านเขาก็มีต้นแอปเปิลอยู่กับบ้าน แอปเปิลข้างทางอะไรอย่างงี้เขาก็ไม่กินเก็บกินกันดอก แอปเปิลอยู่กับบ้านแต่ละบ้านก็ร่วงแล้วก็เขาก็ เอามาแจกหน้าบ้านก็มีหลายบ้านเข้ามาวางแจกหน้าบ้าน นี่ เนาะ ต้นนู้นแอปเปิลแดงติดต้นติดกันเนี่ย เดี๋ยวพาเดินมาดูนะจ๊ะ มันยังไม่แดงถ้ามันแดงมันจะแดงเต็มต้น นี่ กำลังจะแดงนะคะแอปเปิลแดง อันนี้ต้นนี้ดกกว่าต้นแอปเปิลเหลืองนะจ๊ะเนี่ย นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ฝั่งนี้เต็มเลยนี่จ้ะเนี่ยเนี่ย นะ เนี่ย ดูเด้อจ้า แอปเปิลริมทางเด้อจ้าเนี่ย อยู่ใกล้ๆบ้านเลย ปั่นจักรยานมาไม่ถึงกิโล นี่จ้า ทางปั่นจักรยาน นู่นก็อีกต้นหนึ่งเด้อนู่นน่ะ นู่นก็ต้นแอปเปิลเด้อนู่น แดงๆ เห็นแดงๆอยู่นะ แอปเปิลแดง นี่จ้า เดี๋ยวแอปเปิลแดงเดี๋ยวค่อยมาเก็บตอนสุก เนี่ยค่ะ ผลไม้อยู่นี่มันเยอะนะคะ ขึ้นริมทางอะไรเงี้ย ผักผลไม้ขึ้นริมทาง มันผลไม้อยู่เมืองนอกนี่มัน ส่วนมากแล้วมันมันเกิดเองโดยไม่ต้องใช้ยาบำรุงอะไรเลยนะ พวกอ่าองุ่นอย่างเงี้ย องุ่นบ้านเพื่อนนี่ปลูกแบบ คือไม่ต้องบำรุงไม่ต้อง ไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องใส่อะไร ถึงเวลามันก็ออกลูกมาอย่าง apple นี่เหมือนกันนะคะเนี่ย เพื่อนเพื่อนบางหลังนะคะ มี มีอ่าลูกพรุน มีต้นพรุน ดกดก เขาก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยแล้วก็มีแพร คือไม่ต้องไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลย ศัตรูพืชน้อยมาก อันนี้ตะกร้าหนึ่งแล้วนะคะ ถุงหนึ่งถุงย่ามหนึ่งแล้วนะคะ เมื่อกี้ไปเก็บต้นข้างๆมาอีกเนี่ย อ่าเยอะมาก เก็บเยอะมาก มีอีกนะ มีอีก
อ่าเต็มถุงยามเลยจ้าเพื่อนๆเลย เนี่ย โอ้โอ้ โอ้กลับก่อนเด้อ ดู
ตอนที่มันเป็นลูกเล็กๆที่ปั่นพามาดูเซนนี่นะคะ ที่มีคลิปอ่าที่ปั่นพามาดูแอปเปิลริมทางนะ นึกว่ามีต้นแอปเปิลเหลืองไม่กี่ต้น เพราะว่าปีที่แล้วเคยมาเก็บแค่ ไม่กี่ต้นจ้ะ แต่พอมาตอนนี้ โอ้ยแอปเปิลเหลืองหลายต้นเลยเด้อ นี่นะคะมะม่วงที่เก็บมา เออไม่ใช่ แอปเปิลมะม่วงทุกทีเลย ก็มันเหมือนแอปมะม่วงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวล้างก่อนนะคะ จริงๆได้เยอะกว่านี้นะคะ เพราะว่าแบ่งไปกินที่โรงเรียนสองวันแล้ว แบบว่าไม่ได้ทำน้ำปลาหวานกินสักทีนะ ตอนแรกก็กินกับพริกเกลือก่อน แล้วก็ไปเอาไปกินกับโรงเรียน นี่นะคะเนี่ย เก็บมาเต็มถุงนี่เลยนะคะ โอ้ยหลายค่ะหลาย เดี๋ยวเดี๋ยวล้างก่อนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว น้ำปลาหวาน ใส่เครื่องเยอะๆนะคะ ชอบ อ้าวค่ะ แอปเปิ้ลเหลือง น้ำปลาหวาน อร่อยอร่อยเด้อค่ะ มามาค่ะ มากินด้วยกันเด้อ มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ โอ้ยอย่างที่บอกเลยค่ะ อยากกินมะม่วง ไปเอิญไปเจอ ไปเอิญไปเจอเนี่ย โอ้โหมันมันคือกันเลยจ้า มันคือมะม่วงอ่อน มันคือมะม่วงอ่อน จิ้มน้ำปลาหวานนี่ดีๆนี่เอง อยู่นี่ไม่มีมะม่วงแบบว่า แบบบ้านเรานะคะ จะมีเป็นแบบมะม่วง มะม่วงเปลือกสีม่วงๆเปลือกหนาแล้วก็ขิว ขิวไม่อร่อย นี่นะคะ อืม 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 มันเปรี้ยว เปรี้ยวแบบมะม่วงบ้านเราเลย รสชาติคล้ายๆมะม่วง มะม่วงอ่อนอะมะม่วงอ่อนๆแล้วเปรี้ยวอะ เปรี้ยวๆลูกน้อยๆเงี้ย แต่ว่า apple เนี่ยมันกรอบกว่า มันเนื้อมันฟู เนื้อมันฟูกว่ามะม่วง มะม่วงมันจะเนื้อแน่น อันนี้มันเนื้อมันจะฟู อืม หายอยากไม่ต้องไปซื้อมะม่วงกินเลยจ้า ตอนแรก อยากกินมะม่วงไปซื้อมะม่วงน้อยๆร้าน Asian shop เนาะ มันจะเป็นแบบว่ามะม่วงจากเวียดนามมั้งลูกน้อยๆไม่เหมือนบ้านเอง ไม่อร่อยอันนั้นก็เปรี้ยวปี๊ดเกินไป อืม นี่เลย อร่อย ตำกินก็อร่อย ส้มตำนะคะ ส้มตำผลไม้ เดี๋ยว เดี๋ยววันหลังจะตำกินนะคะ โอ้ยแซ่บหลายเอาไปกินโรงเรียนด้วยค่ะ เมื่อสองวันที่แล้วเนี่ย เอาไปกินโรงเรียน อืม ผมทรงนี้ตัดเองเลยค่ะเนี่ย ตัดเอง เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะคะ ตัดผมด้วยตัวเอง โอเค ขอตัวกินก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สนุก enjoy อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้า คลิปตัดผมด้วยตัวเองนะคะ นี่นะคะ มันก็จะมีทั้งลูกอาใหญ่แล้วที่มันเหลืองแล้ว มันก็จะไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ แต่ถ้าลูกน้อยๆอย่างนี้นะคะ เหมือนมะม่วงเลยค่ะ เหมือนเลย เพียงแต่เนื้อมันจะฟู เนื้อมันจะเบาฟู เวลาเรากัดมะม่วงใช่ไหมคะ เนื้อมันจะแน่น อันนี้เนื้อมันจะฟูกว่า อันนี้มันเหลืองแล้วนะคะเนี่ย เก็บเนี่ยน้อยๆอย่างเงี้ย กำลังเปรี้ยวจิ้มพริกเกลือจิ้มมันนี่ โอ้โหย ใหญ่เศษ